พี่คะหนูเอาของขวัญวันเกิดมาให้ค่ะ
แหมมีความสุขกันจังเลยนะ เมื่อเช้าหนูตื่นมาตั้งเจ็ดโมงต้องนั่งรถมาอีกหนึ่งชั่วโมงกว่าจะถึงข้าวก็ยังไม่ได้มัมมัมเลยแต่พี่มาอยู่กับคนอื่นแบบนี้หนูเสียจุยนะคะพี่อ่ะใจร้ายมากเลย
พี่นี่ใครอะคะ
พี่คะเขาถามว่าหนูเป็นใครอ่ะพี่ยังไม่ได้บอกพวกเขาหรอ
นี่นี่แฟนผมเองครับ
พี่อ่ะพูดดังๆหน่อยสิคะเดี๋ยวเขาจะไม่ได้ยินเอานะ
นี่แฟนพี่เองครับ
ที่แท้ก็รู้นี่นะว่าตัวเองมีแฟนอยู่แล้วอ่ะ คุกเข่าลงไปเดี๋ยวนี้